นี่ครับผมการ touch อะไรต่างๆ คือลื่นๆอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ลองดูนะการแสดงผลครับ ลองดูสีท้องฟ้านะครับ ความอิ่มสี contrast เอยอะไรเอยนะครับ คือสวยมากเนาะการแสดงผลของจอรุ่นนี้
นี่ด้านบนครับปรับสัดส่วนของรูปภาพได้ครับ ขนาดเราใส่แว่นตาเนี่ยมันยังโฟกัสใบหน้าของเราได้เลยครับ ซึ่งใน TikTok ที่เราใช้เอฟเฟกต์พวกนี้ได้ครับ ก็จะต้องถ่ายเป็นวิดีโอใช่ไหมครับ แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับเราสามารถถ่ายได้ทั้งวิดีโอและก็ภาพนิ่งเลยนะครับสำหรับโหมด Fun
สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดอีกรุ่นหนึ่งจากทาง Samsung มารีวิวครับ เป็น Samsung Galaxy A34 5G เครื่องนี้นั่นเองครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เรามาดูที่การดีไซน์กันก่อนเลยครับ รุ่นนี้ดีไซน์ตัวเครื่องมาแบบขอบโค้งครับ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยจะแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็ไม่มีแบบ slope ขึ้นไปเป็นโมดูลกล้องแต่อย่างใดนะครับ ก็จะมีเป็นเลนส์กล้องนูนขึ้นมาอย่างนี้เลยครับทำให้ดูสะอาดนะครับ แล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะฮะ ฝั่งนี้ครับ ก็จะไม่มีอะไรครับเรียบๆด้านบนครับ ก็ใช้มาเป็นถาดซิมครับ ถาดซิมเนี่ยเป็นแบบ 2 สล็อตนะครับ สามารถใส่ได้ 2 ซิม หรือว่าเราจะใส่เป็น 1 ซิม แล้วก็ 1 SD card ครับ ซึ่ง SD card ครับรองรับสูงสุดอยู่ที่1เทราไบต์เลยครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนครับ แล้วก็จะให้มาเป็นปุ่ม volume นะครับ ปรับเสียงเนาะ ด้านล่างลงมาครับเป็นปุ่ม power ลงมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นลำโพงคู่ด้วยนะฮะ แล้วก็รองรับ Dolby Atmos ด้วย ตรงนี้ครับก็ยังให้มาเป็นไมโครโฟนนะครับ แล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ยก็จะเป็น Type C นั่นเองครับ ไม่มีพอร์ตแจ็ค 3.5 มาให้แต่อย่างใดนะจ๊ะสำหรับสีครับ รุ่นนี้เนี่ยมีสีให้เลือกทั้งหมด 3 สีครับ ก็จะมีสีดำสีม่วง แล้วก็สีที่ผมถือตรงนี้ครับ สี silver นั่นเองครับ เวลาเราขยับครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ก็จะมีการเล่นแสงตามที่แสงตกกระทบมายังฝาหลังของเรานั่นเองครับทำให้ดูสวยเนาะดูคลาสสิกดีนะฮะนี่คล้ายๆกับสีของแผ่นซีดีเหมือนกันนะ ปึ๊บหันมาดูที่หน้าจอกันบ้างครับ รุ่นนี้ครับผมมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED ความละเอียด Full HD Plus ขนาด 6.6 นิ้ว อัตรา refresh rate สูงถึง 120 Hz ครับ ให้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,000 nit ครับ เป็นจอแบบติ่งหยดน้ำนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเก็บกล้องหน้าไว้นั่นเองครับสำหรับกล้องหน้าครับจะให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวครับ เลนส์หลักครับอยู่ตรงนี้เนาะความละเอียด 48 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับกันสั่น OIS ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็จะให้เลนส์ Ultra Wide ครับความละเอียด 8 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก 5 ล้านพิกเซลนั่นเองครับ
ตอนนี้ครับเราออกมาอยู่ด้านนอกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือ skin tone ที่ถ่ายได้ด้วยกล้องหน้าครับ ก็จะติดเหลืองหน่อยๆนะฮะ แล้วก็สีสันครับก็จะมีความ real เนาะมีความตรงกับความเป็นจริงมากๆครับ ก็คือไม่มีการย้อมสีให้เวอร์แต่อย่างใดนะครับ ใบหน้าของเราต่างๆเนี่ย ทุกคนลองดูหนวดนะครับผมดูคิ้วดูเส้นผมครับก็คือสวยเลยนะ มีความ real มีความตรงกับความเป็นจริงตรงกับตาที่เราเห็นนะฮะและนี่คือ skin tone ที่ถ่ายได้โดยกล้องหลังครับ ก็จะมีความ real นะครับ มีความเหมือนกับที่ตาเราเห็นเลยครับ ไม่มีการย้อมสีให้เวอร์จนเกินไปครับ สีท้องฟ้าคือสวยมากๆนะฮะ นี่ แล้วก็สีสันนะครับ มีความสดใส ประมาณนี้เลยครับ เรามาดูทีละโหมดครับว่ามีโหมดอะไรบ้างครับสำหรับโหมดแรกจะเป็นโหมด Fun ครับ ซึ่งโหมด Fun นะครับและโหมดแห่งความสนุกเนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์นะครับ เป็นฟิลเตอร์ใหม่ๆให้เราเล่นเนี่ยเยอะมากๆครับ แล้วก็สามารถถ่ายหลาย ๆ คนได้ครับ นี่ด้านบนครับปรับสัดส่วนของรูปภาพได้ครับ ขนาดเราใส่แว่นตาเนี่ยมันยังโฟกัสใบหน้าของเราได้เลยครับ ซึ่งใน TikTok ที่เราใช้เอฟเฟกต์พวกนี้ได้ครับ ก็จะต้องถ่ายเป็นวิดีโอใช่ไหมครับ แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับเราสามารถถ่ายได้ทั้งวิดีโอและก็ภาพนิ่งเลยนะครับสำหรับโหมด Fun หันไปที่กล้องหลังกันบ้างครับสำหรับกล้องหลังครับก็จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับก็สามารถถ่ายเลนส์ ultra wide ได้นะครับเป็นภาพมุมมองกว้างนั่นเอง และนี่ก็คือวิดีโอที่ถ่ายได้โดยใช้โหมด Fun นั่นเองครับ เป็นไงเอ่ยรายละเอียดนะครับ การเก็บรายละเอียดของใบหน้านะครับ มีการทำ beauty ให้เล็กน้อย แล้วก็มีผมมีอะไรมาให้ใส่มงใส่หมวกเป็นมาดามกันเลยทีเดียวฮะ <laughs> ครับเรามาดูที่โหมดถัดไปครับนั่นก็คือโหมด Portrait นั่นเองสำหรับการถ่ายโหมด Portrait ครับเราสามารถปรับความเข้มหรือว่าการละลายฉากหลังได้ แล้วก็การซูมออกเพื่อเซลฟี่หลายๆคนนะฮะแล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับเราเนี่ยเพิ่มเติมการทำ retouch ใบหน้าได้ครับนี่ปรับความเรียบเนียนเยอะน้อยแค่ไหนเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะ ตรงนี้ครับเป็นการปรับสัดส่วนของรูปภาพครับแล้วก็ตั้งเวลาเปิดแฟลชได้ครับซึ่งแฟลชเนี่ยจะเป็นแสงจากหน้าจอนะครับแล้วก็รุ่นนี้ครับรองรับการ ยกมือ แล้วก็ถ่ายอย่างนี้เลยนะครับเรามาทดสอบการตัดขอบของเขากันครับมาครับ1 2 3มาดูนะครับว่าตัดขอบออกมาเป็นยังไง ฉากหลังนะครับค่อนข้างตัดยากนิดนึงครับเพราะว่ามันมีสีดำสีเดียวกับเส้นผมของผมครับแต่เพื่อนๆลองดูครับนี่ เฮ้ยตัดขอบได้เนียนมากๆครับ แล้วก็ skin tone สวยด้วยนะใบหน้าของเราเรียบเนียนครับใส่แว่นตรงแว่นตาเนี่ยไม่มีผลอะไรเลยนะก็คือสามารถโฟกัสใบหน้าของเราได้อย่างแม่นยำครับ โอเคครับหันไปที่กล้องหลังกันบ้างครับกล้องหลังก็เช่นเดียวกันครับสามารถปรับความเข้มนะครับของค่า F หรือว่าการละลายฉากหลังได้ด้านบนครับเราเนี่ยสามารถปรับผิวเรียบเนียนหรือว่าทำ beauty ได้นะฮะมีการปรับสัดส่วนของรูปภาพได้แล้วก็มีแฟลชมาให้กับเรานะครับ มาดูกันที่โหมดถัดไปครับนั่นคือโหมดรูปถ่ายนั่นเองสำหรับโหมดรูปถ่ายครับปรับไปเลนส์ ultra wide มุมมองกว้างได้แล้วก็สามารถใช้พวกฟิลเตอร์นะครับนี่ฟิลเตอร์ที่มีมาให้ครับก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนอกจากนั้นเราสามารถดาวน์โหลดฟิลเตอร์เพิ่มเติมแล้วก็สร้างฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับใบหน้าครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำการ retouch ใบหน้าได้อีกด้วยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยครับผมและตรงนี้ครับก็จะมีเป็นโหมดนะครับเป็นการถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับก็สามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยปรับสัดส่วนรูปภาพได้จับเวลาเปิดฟงเปิดไฟนะครับ มาดูกันที่กล้องหน้ากันบ้างครับสำหรับการถ่ายภาพถ่ายโดยกล้องหน้าครับก็เหมือนกับกล้องหลังเลยครับก็จะมีพวก ฟิลเตอร์ดาวน์โหลดฟิลเตอร์เพิ่มเติมมาได้แล้วก็สร้างฟิลเตอร์ได้มีการทำ retouch ใบหน้ามาให้และ มี ภาพเคลื่อนไหวมาด้วยนะนอกจากนั้นครับก็สามารถปรับสัดส่วนของรูปภาพได้ทำเวลาได้นะครับแล้วก็เป็นการซูมออกครับเพื่อเซลฟี่หลายๆคนได้ด้วยนะ ซึ่ง HDR นะครับรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างฉลาดและก็ใช้ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปภาพตัวอย่างให้กับเพื่อนๆได้ดูกันครับ มาดูที่โหมดการถ่ายวิดีโอกันบ้างครับสำหรับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ UHD และนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าที่ความละเอียดสูงสุด UHD 30 เฟรมนะครับ ดูนะฮะ ถ่ายย้อนแสงถ่ายขึ้นไปบนท้องฟ้าครับรายละเอียดท้องฟ้ายังเห็นคมชัดทุกอย่างเลยนะใบหน้าของเราก็ไม่มืดด้วยดูจากลงฉากหลังครับความนิ่งของวิดีโอครับถ่ายไปเดินไปคุยไปก็ยังได้อยู่นะทุกคนลองดูนะนี่ skin tone สวยมากนะแล้วก็รายละเอียดความคมของวิดีโอความเรียวนี่ได้เลยนะเอาไปเลยครับ10เต็ม10เลยแล้วก็ฟิลเตอร์ครับก็สามารถจะดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้แล้วก็สร้างฟิลเตอร์ได้เช่นเดียวกันมีการทำ retouch ใบหน้ามาให้นะครับเป็นการถ่ายวิดีโอแบบหน้าหวานเจี๊ยบอะไรประมาณนี้นะแต่ความละเอียดครับจะ drop ลงมาอยู่ที่ Full HD 30 เฟรมนั่นเองครับเพื่อนๆซูมนะครับเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกหรือว่าเป็นการจัดเฟรมอัตโนมัตินั่นเองครับก็คือถ้าสมมติว่าเราอยู่ไกลเนี่ยมันก็จะซูมเข้าหาใบหน้าของเราเห็นไหมฮะผมขยับมันก็จะขยับตามนะครับตามใบหน้าของเราเลยนี่ ก็คือเป็นการจัดเฟรมอัตโนมัตินั่นเองครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะฮะเรามาทดสอบโหมดการจัดเฟรมนะครับเป็นการถ่ายวิดีโอเนาะ นี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูครับนี่จะมีการซูมเข้าซูมออกนะครับมีการจัดเฟรมให้กับเราอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปจัดการซูมเข้าซูมออกที่หน้าจอเลยนะฮะนี่ ปึ๊บเป็นไง หันไปที่กล้องหลังกันบ้างครับกล้องหลังครับถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ UHD 30 และนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด UHD 30 เฟรมนะครับ ดูครับรายละเอียดต่างๆนะฮะ ความนิ่งของวิดีโอครับ โฟกัสได้รวดเร็วนะฮะปึ๊บ นี่ครับ กลับไปครับ นี่ครับ ปึ๊บ เฮ้ย การโฟกัสเร็วมากครับเพื่อนๆ นี่ ดูนะฮะ ลองซูมเข้าไปดูครับ โอ้โห ดูรายละเอียดครับ โอ้โห วิดีโอยังคมอยู่อีกนะ ขนาดซูมเข้าไปขนาดนี้ครับเพื่อนๆ นี่นะ โอ้โห นี่ครับ ซูมออกครับ เป็นไง โอ้โห งานวิดีโอนิ่งแล้วก็คมแล้วก็สวยด้วยนะสำหรับการถ่ายวิดีโอโดยเลนส์ ultra wide นะครับ ถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD 30 เฟรมครับ ตัวนี้ครับปรับสัดส่วนของวิดีโอได้แล้วก็ Super Steady นั่นเองครับ คือโหมดการกันสั่นนั่นเองครับเพื่อนๆ และนี่คือการทดสอบโหมดการกันสั่นโดยกล้องหลังครับ ก็คือโหมด Super Steady นั่นเองครับ นี่ วิดีโอครับก็จะมีความนิ่งแบบนี้เลยครับ เอาไว้ถ่าย vlog ถ่ายอะไรได้นี่คือแบบโอ้โห ดูนะ นิ่งๆอย่างนี้เลยครับ นี่ วิ่งครับปึ๊บ เป็นไง โอ้โห นิ่งอยู่นะ นี่ขนาดเดินเร็วๆนะครับ วิ่งต่างๆเนี่ยคือแบบ skin tone ก็สวยด้วยนะ ดูครับ นี่ทำเป็นเล่น นอกจากนั้นครับกล้องหลังก็จะมีการจัดเฟรมอัตโนมัติมาให้กับเราด้วยครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับก็จะมีฟิลเตอร์ให้กับเราครับ ซึ่งฟิลเตอร์เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ แล้วก็สร้างฟิลเตอร์ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีการทำ retouch ใบหน้ามาให้แต่อย่างใดนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหลังครับ มาดูที่โหมดอื่นๆกันครับสำหรับโหมดอื่นๆครับก็จะมีเป็นโหมด Pro นะครับผมเป็นโหมด Pro Video โหมด Single Take ครับโหมดการถ่ายกลางคืน การถ่ายอาหารพาโนรามา macro แล้วก็ super slow-mo โหมด slow motion แล้วก็โหมด hyper space นั่นเองครับ
สำหรับสเปคภายในครับ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย One UI 5.1 นั่นเองครับสำหรับ CPU ครับ รุ่นนี้เนี่ยจะใช้ CPU เป็น MediaTek Dimensity 1080 ครับ เทคโนโลยีการผลิต 6 นาโนเมตรสำหรับ GPU ครับจะใช้เป็น Mali G68 MC4 นั่นเองครับสำหรับ RAM ครับรุ่นนี้ให้ RAM มาที่ 8 นะครับ แล้วก็ยังมี RAM พัดมาให้กับเราด้วยนะครับ อีก 8 เนาะแล้วก็ Storage ครับอยู่ที่ 128 กิกครับ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ รองรับการชาร์จอยู่ที่ 25 วัตต์ครับ รุ่นนี้เนี่ยยังทนน้ำทนฝุ่นที่ IP67 ด้วยนะครับ ในราคาเพียงแค่ 11,999 บาทนั่นเองครับ เรามาทดสอบการใช้งานกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับ เรามาทดสอบการใช้งานทั่วไป การใช้งานโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook กันก่อนครับ นี่ครับผมการ touch อะไรต่างๆ คือลื่นๆอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ลองดูนะการแสดงผลครับ ลองดูสีท้องฟ้านะครับ ความอิ่มสี contrast เอยอะไรเอยนะครับ คือสวยมากเนาะการแสดงผลของจอรุ่นนี้ แล้วก็ลองดูครับการ touch ครับเป็นไง นี่ครับผม touch ตามนิ้วเลยนะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยครับ นี่ปึ๊บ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  การแสดงผล สีสันนะครับสดใสสวยงามเนาะแล้วก็การทัชคือลื่นๆครับซัมซุงทำได้ดีเนาะการประมวลผลตัวเครื่องก็ถือว่าเร็วเลยครับนี่ไม่ต้องรอนานนะฮะเป็นไงโอ้โห งั้นเราไปทดสอบกันที่แอปพลิเคชันสุดฮิตอย่าง TikTok กันต่อครับเพื่อนๆปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไง โอ้โห ดูได้อย่างลื่นๆอย่างนี้เลยนะนี่ ปึ๊บ ลองฟังเสียงดูหน่อยไหม
เจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทอง
โอ้โหเสียงเนี่ยคือโอเคเลยนะมีการแยกซ้ายขวามีมิติมากนะเวลาเราฟังเอาไปฟังเพลงเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับขอบอกนิดนึงแล้วกันนะฮะมันก็จะมีโหมดนะครับผมการเปิดเป็น Dolby Atmos อยู่นะครับก็ให้เราเนี่ยเข้ามาเปิดนะครับเพื่อที่จะ ให้ได้อรรถรสในการฟังเพลงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ มาครับงั้น เรามาทดสอบกันที่การเล่นเกมกันบ้างดีกว่าครับเพื่อนๆไปครับ สำหรับการเล่นเกมครับรุ่นนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะทั้งกราฟิกเอ่ยการเล่นลื่นๆเอ่ยนะครับอย่าง ROV เนี่ยสามารถปรับได้สูงเนาะแล้วก็สามารถเปิดเป็นโหมด frame rate สูงอย่างนี้ได้ด้วยครับ งั้นเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับเพื่อนๆว่าเล่นแล้วเป็นยังไง เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผมกราฟิกที่ได้นะครับคือสวยมากๆเนาะแล้วก็การเล่นครับก็ลื่นๆอย่างนี้เลยฮะนี่ ปึ๊บ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บเล่นได้สบายเลยเนาะสำหรับการเล่นเกม ROV นะ นี่ครับ แล้วก็ลองดูอินเทอร์เน็ตนะครับคือเขียวปึ๊ดเลยนะฮะนี่ อย่างที่ผมลองเล่นมานะครับก็คือมีอาการอุ่นๆมือหน่อยๆนะฮะก็คือเวลาเล่นเนี่ยก็จะมีอาการอุ่นๆมือนิดนึงแต่ถามว่าเล่นได้ลื่นๆไหมเล่นได้ลื่นๆเลยครับนี่เนาะเล่นได้ลื่นๆเล่นได้สบายครับเดินไล่ยิงเพื่อนอย่างเนี้ยชิวๆเลยเอาไปลง rank คือสบายเลยนะฮะ ขอโยนนิดนึงแล้วกันครับปึ๊บนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น ROV เนาะหรือว่าสำหรับการเล่นเกมครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ นอกจากการใช้งานทั่วไปการใช้งานโซเชียลมีเดียการเล่นเกมแล้วครับมือถือรุ่นนี้ครับยังรองรับการใช้งานที่หลากหลายด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการใช้งานหลายๆแอปพร้อมกันนะครับสามารถเปิดพร้อมกันได้ถึง3แอปครับซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ครับ ปึ๊บนี่ ผมยกตัวอย่างเป็น TikTok ก่อนแล้วกันนะครับนี่ผมจะใช้เป็น2หน้าจอพร้อมกันนะครับเป็น Facebook อีกอันหนึ่งแล้วกันครับนอกจากนั้นครับเรายังสามารถที่จะสมมุติว่าเราใช้2แอปไหนพร้อมกันครับเราเนี่ยสามารถจะเพิ่มเป็นแอปนั้นไว้ยังหน้าหลักของเราได้นะครับ ติดดาวไว้เลยครับนี่เวลาครั้งต่อไปครับเราก็เพียงแค่กดมาตรงนี้ครับเขาก็จะเปิดการใช้งาน2หน้าจอพร้อมกันแล้วนะครับด้านล่างคือ TikTok นะครับด้านบนคือ Facebook ครับนี่และนอกจากนั้นครับถ้าสมมุติว่าเราอยากจะใช้งานแอปอื่นๆนะครับเป็นหน้าต่างลอยนะฮะผมยกตัวอย่างเป็น YouTube แล้วกันนะครับนี่รุ่นนี้นะครับผมรองรับการแบ่งหน้าจอเนี่ย ได้หลายแอปเลยนะครับครอบคลุมการใช้งานที่หลากหลายมากๆนะ ปึ๊บ นี่ แล้วก็เราดึงไว้อย่างนี้ครับนี่เนาะก็จะกลายมาเป็นหน้าต่างลอยอย่างนี้แล้วครับ นี่แล้วก็เราสามารถปรับขนาดได้นะ นี่ แล้วก็ เลื่อนตำแหน่งได้ครับเป็นหน้าต่างลอยไป ปึ๊บนี่ครับใช้งาน3แอปพร้อมกันตรงนี้ก็เป็น YouTube ไปนะฮะ นี่ตรงนี้ YouTube อันนี้ Facebook อันนี้ Facebook อันนี้ TikTok ใช้พร้อมๆกันหลายๆแอปได้แบบลื่นๆเลยนะมันไม่มีแบบว่าหน่วงอะไรเลยถือว่าโอเคเลยครับผมรองรับการใช้งานที่หลากหลายใช้งานหลายๆแอปพร้อมกันได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้นะครับผมยังมีเป็น Always on Display มาให้กับเราด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ LINE @J9Phone ครับ Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ครับผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน 5 ปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกัน 5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย